ครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับครูเปาเรารักรถนะครับ วันนี้ผมสัญจรมาถึง อำเภอท่าบ่อนะครับ <laughs> จังหวัดหนองคายครับพี่น้องวันนี้ ขออนุญาตใส่ภาษาถิ่นนะครับ มาเฮือนพี่เสียยุทธครับวันนี้ มาเบิ่งรถแนวมักผมครับเดี๋ยวเพิ่นสิรีวิวให้ฟังครับ ผมกับบ่ฮู้จักหยังนะครับ เป็นรุ่นใด อันนี้รุ่นอะไรครับพี่
ครับตัวนี้ บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ พันสอง จี เอ นะครับ
โอ
ตัวท็อป้
ตัวท็อป
ปี สองพันสิบแปด ครับ
โอ้อันนี้รถผู้ดีเพิ่นได้นี่เนาะรถแบบไฮโซเลยเอามาดูคันที่สองครับ
ครับ ตัวนี้ก็เป็น F แปดร้อย จี เอส ครับ
แปดร้อย จี เอส
ครับ
บี เอ็ม เหมือนกันเนาะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู เหมือนกันครับ
โอเคครับอ่าต่อไปมาสายเราบ้างสายวิบาก
สายเราครับ
สายเรา
ตัวนี้ Honda เอ็ก อาร์ สี่ร้อย แอล นะครับ
เอ็ก อาร์ สี่ร้อย แอล
สภาพคันนี้ถือว่า หนึ่งในห้าของเมืองไทยครับ
หนึ่งในห้าของเมืองไทยวะสั
กูรูกูรู เอ็ก อาร์ กล่าวไว้นะครับพี่สมรส
กูรูเอกากับไว้สตาร์ทเหมือนกันนะพี่
ฟังเสียงหน่อยครับ
เออ โอ้ยเสียงทุ่ม เสียงทุ่มนุ่มนวลจริงๆครับ เออ
ข้อมีเกี้ยนนะครับ
ท่ออะไรนะท่อแต่งนะ
ข้อแต่งครับข้อมีเกี้ยน
โอ้มึงคอกับพี่น้อง ตุบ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 เลยวันต่อ โอ้ นี่ระเบิด ท่อระเบิด นี่ท่อระเบิดพร้อมครับ <laughs> เอาคันต่อไปสายผมแล้วทีนี้ baja
อันนี้ตัวโหดครับ
อันนี้ตัวโหด อันนี้สาย baja ครับตัวนี้
เอ็ก อาร์ สี่ร้อย อาร์ นะครับ
โอ้สี่ร้อยคือกันป่ะพี่ตัวนี้
ครับแต่เราอัพชุดชิดเป็น สี่ร้อยสี่สิบ ครับ
สี่ร้อยสี่สิบ
ครับใส่ทางเอสบิทครับ
อ่า โอเคครับตัวนี้ถังแต่งนี่อันนี้รถคู่แฝดผมเองคันนี้
ตัวนี้ ครับ ตัวนี้คู่แฝดกับคูปองนะครับเอ็ก
เออ
อาร์
เออตัวนี้เสียงนิ่ม
สองร้อยห้าสิบ
แต่ว่าแต่ว่าคู่แฝด
เสียงนิ่มมากครับ
คู่แฝดกับคู่เปาแต่ว่าเสียงเราเนี่ยนิ่มอีหลีครับพี่น้อง ของผมนี่ดังก็ก็แก๊กแก๊กครับ
ครับ
นิ่มอีหลีครับตัวนี้ โอเคนะครับที่ baja นะครับ
บาจาครับตัวนี้
ตาโตนะครับ
จะตาโต
สุดยอด อันนี้อาณาจักร baja แล้วครับคุณพี่น้องเห็นไปครับ อ่าโอเคนะครับ อันนี้เป็นบ้านเราเรียกว่า เอ็ก อาร์ เฟรมเหลี่ยมเนาะ
เอ็ก อาร์ เฟรมเหลี่ยมครับ
baja เฟรมเหลี่ยมเนาะ
ปีหนึ่งเก้าเก้าแปดครับ
อ่าตัวนี้
ตัวนี้ เอ็ก อาร์ บาจาสองร้อยห้าสิบครับ
เฟรมกลมเนาะ
เป็น ครับ
เฟรมกลม
ตาตีนะครับผมเปลี่ยน
ปาตีเปลี่ยนเป็น
เอาตาโตตาโตไทยประดิษฐ์มาใส่ครับ
เอาตาตัว ไทยประดิษฐ์มาใส่
ครับ
อ๋อ
ตัวนี้เป็น
นี่นี่นี่ตัว
เอ็กซ์อาร์
ตีตัวนึง
สองร้อยห้าสิบ ครับ ตาตีเหมือนกัน
ตาตีเหมือนกัน
ครับ คันนี้สภาพสุดยอดครับหนูแดง
สภาพสุดยอด สังเกตกาดเครื่องพี่น้อง
ครับ
มีกาดกาดใต้เครื่องนี่ครับ
ครบหมดครับ
หายากมากครับ ผมยังไม่มีเลยครับ
ครับ
ผมจะปาดแกลลอนใส่เอาครับรถกูเปานะครับ พักเท้าหลังเหมือนกันนะครับ
ครับ
โอเค
ตัวนี้ก็
ตัวนี้ตัวท็อปตัวท็อป
เอ็กซ์อาร์สองร้อยห้าสิบ ทะเบียนแท้ครับ
ทะเบียนแท้เนาะ
หนึ่งสี่หนึ่งสี่กรุงเทพ
หนึ่งสี่หนึ่งสี่ล้อทากาซาโก้เอ็กเซลริม
ล้อทากาสโกะเอ็กเซลริมนะครับ ได้มาจากครูเปาครับ
เออ
อยากอยากมาให้
<laughs> ผมผมขายกินครับพี่น้องก็เลยมาอยู่น้ำเพลินนี่แหละครับ อันนี้ก็สุดยอดนะครับ อ่ะต่อมาครับ
นี่อันนี้ก็ เอ็กซ์ แอล อาร์ สองร้อยห้าสิบ ครับ baja
บอกซื้อ
แปตี
บอกซื้อๆเนาะเอาแต่ถอดถอดแต่ไฟขายก็ได้หลายบาทเลยเนี่ย
บางคนก็มาจากครูเปาครับบางคน
เอา <laughs> ของครูเปาก็มา
ถังก็มาจากครูเปานะครับ
อันนี้ก็ถังก็ครูเปามี
นี่ชื่อชื่อยังมีนะครับ
ชื่อยังมีครับนี่
บอกก็ครูเปา
โอ้ยผมก็ขายกินให้เล่าพี่น้องเอ้ยมันบ่มีเงิน
แต่คันนี้นะครับ baja เอ็กซ์ อาร์ สองร้อยห้าสิบ ครับ
สองร้อยห้าสิบ
ครับ
สองร้อยห้าสิบ
ตัวนี้ทำเครื่องใหม่หมดทั้งสองตัวครับนอกนอกนั้นเป็นเครื่องเดิมญี่ปุ่นหมดครับ
โอ
ที่จอด้เรียง
อ้าวถังพวกนี้เป็นถังแต่งเหรอพี่
ถังแต่งหมดครับ
เออคือเป็นทรงอ้วนๆงามแต่ว่า
หายากครับ ผมมีอยู่สองใบตัวนี้
ไม่ขอ
แล้วตัวนี้ก็อีกลูก
ขอจากใบซะมั้ยยัง
หนึ่ง แล้วก็ไอเซอร์วิสถัง
อันหลายๆนี่ขายบ่พี่รถนี่
ใหญ่ ไม่ขายครับ
ไม่ขาย
เก็บไว้
เก็บไว้
สะสม
บ่ขายเด้อพี่น้องเราเก็บไว้ซื้อๆแล้ววะ
นี่เป็นยามาฮ่าถังอูดครับ
โอ้ไม่รุ่นคลาสสิกก็มีตัวนี้
รุ่นคลาสสิกใส่เครื่อง ซูซูกิครับ
ซูซูกิ
เอเดอร์ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบนะครับอัน
ครับ
อัน
จะเปลี่ยนเป็นคาร์ดมือครับ
อันนี้เป็นตำนาน
ตำนานไม่ค่อยขี่นะครับ เดี๋ยวนี้ใช้แบบเข้าผงเข้าป่า
โอ้รุ่นใหม่ก็มีตัวนี้
ครับ เค เอ็กซ์ สองร้อยห้าสิบ ครับ
เอออันนี้
คือเดี๋ยวเป่า
อ้าวตัวนี้
มันคือขั้นสุดท้าย
พวกนี้เป็นอะไรครับพี่
ตัวนี้เจ็ตสกีครับนี่ซูเปอร์เจ็ตครับ
เจ็ตสกี
ซูเปอร์เจ็ต
โอ้
ตัวนี้เป็น เอ็กซ์ ทู
บาด รถวิบากก็มี
ตัวนี้เป็น
มีวัตถุรถ
เป็นเรือเทพนะครับ
เจ็ตสกีก็มีเรือก็มี
ครับตัวนี้ X เอส เอ็กซ์ อาร์ แปดร้อย ครับคาวา สีดำแล้วก็ซูเปอร์เจ็ต
เอาไปลงที่ไหนพี่ปกติพวกนี้
เรือเป็นเรือแข่งครับ
เอาไปขี่ที่ไหนขี่
จะไปขี่ที่น้ำโขงครับ ที่บึงก็มี
โอ้ โอ้ขี่ที่น้ำโขง
ครับ พวกนี้จะเป็นเรือ
อ้าวลืม ลืมรีวิวตัวนี้
ไอ้นี่ครับ
บอกว่าชอบขั้น
ขั้นไง
อ๋อ
นั้น
อันนี้มิตซูบิชิ
มิตซูบิชิสตาร์ด้าครับ สองจุดหก
สตาร์ด้ายาง
ยาง
สามหก
มิกกี้ทอมสันครับ
หล่อหล่อ
เทอร์โบปากสี่สี่ครับของดีแม็กสามพันอินเตอร์
คุณ โอ้ บอกซะอยู่นี่มีแต่แนวสูงๆกับใหญ่ๆเลยพี่น้อง ผมมองเห็นของหน่อยจักอันนี้มีแต่ลอยไงผมหล่อก็ใหญ่ครับ เออ
ตัวนี้เขาแคมปิ้งนอนป่าครับ
แคมปิ้งนอนปลาเปิด
เจ็ตสกีส่วนหนึ่งจะอยู่ที่ที่แพนครับที่แพปลา
ฟังเสียงมันกันนะเทอร์โบ
ฟังเสียงโบหน่อยครับ
อืม อุ้ย อุ้ย สำหรับเขาปลาครับพี่น้อง
ก็ป่าครับ
<coughs> อืม อ่ะ อ่ะ เสากับมีมาเบิ่งเรือต่อครับพี่น้อง นี่เรือ เนี่ยมีสกรีนยุทธนาฟาร์มนะครับ
ตัวนี้จะเป็นเอ
เบอร์โทรกับมีครับ ถ้าผู้ใดสนใจ
เอ ครับ เอ เอ็กซ์ อาร์ แปดร้อยครับคาวาซากิ ถ้า
อันนี้เป็นเจ็ตสกีป่ะพี่นี่
ครับถ้าเทียบภาคก็ขุนแผนครับรุ่นนี้
ที่
เรือสะสมนะครับ
โอ้
คาวาตัวนี้ก็แข่ง
พวกพวกเจ็ตสกีเขาก็มีแบบนิยมแบรนด์นิยมเหมือนกันเหรอพี่
ใช่เหมือนเอ็กทูนี่คลาสสิกเลยตัวนี้
โอ
ผมมีเจ็ดลำ
้ เออ
อยู่ที่จอดจอดอยู่ที่แพปลาอีกสามลำครับอยู่ที่สี่เจ็ดลำ แล้วก็สปีดโบ๊ทไปจอดอยู่ที่นั่นที่แพ
สุดยอดมากเลย อันนี้ก็ Ford
ฟอร์ดเรนเจอร์ครับ
Ford Ranger มีแบบนี้ทุกคันนะครับ
สาวภรรยาครับ
<coughs> เดี๋ยว อืม นี่แหละนะครับ อันนี้ก็ Ford Ranger สี่ประตูครับ สองพันสอง หกเกียร์ออโต้ ครับผมก็วกกลับมาหารถเหมือนเดิมนี่แหละ แล้วแบบนี้ขี่ยังไงครับพี่นี่ ขี่ยังไงครับรถวิบาก ขี่วันละคันหรือว่าแล้วแต่หรือยังไง
บางวันก็สองคันครับเช้าเย็นวันละคัน จะขับเรื่อยๆอุ่นเครื่องตลอดครับ
แล้วแต่ออกงานเนาะ คันไหนที่เอาไปบุกป่าไอ้หามใส่ขี้โคลนนะครับ ผมเห็นในคลิป
นี่ครับ อันนี้ก็ลุย
เออ
ถ้า hard enduro ชันๆสูงๆหนักจะเอาตัวนี้ไปครับ
อ๋อ
คนเยอะ
ครับ
ตัวนี้ก็ลุยมาแล้วครับภูซุงภูสร้างนี่เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ฟัง
เออ เอาถอยลูกมา
ไม่ได้สตาร์ทนานๆ
เออมา เออ นี่นี่นี่มาถอย มาฟังเสียงเครื่องครับ ดูสิ
ให้ครูปอมาดูตัวนี้สติ๊กเกอร์ญี่ปุ่น
<coughs> เดี๋ยว ไหนสติกเกอร์ญี่ปุ่นอยู่ไหน
เนี่ย
โอ้แมนอีหลีไป นี่นะครับ สติกเกอร์ญี่ปุ่นนะครับ ฟังเสียงเครื่องจากเสียยุทธนะครับ
เดี๋ยวลองแบบติดหรือเปล่าไม่ได้สตาร์ทตั้งนานเลย
<laughs> ว่าติด
คนยันก็
ติด อันนี้ก็ อันนี้ท่อผมนะ
ใช่ครับ
อันนี้ไป
ไปญี่ปุ่นครับ ไม่ได้ติดเลยนะครับเนี่ยจอดที่มาตั้งนาน จับดูเลย
เออ
มีเพิ่งเริ่มร้อนขึ้นมาผมเชียบ
เออเออ
ดับเบิลยู ดี สี่สิบเคลือบไหมครับตรงนี้
โอ้ เสียงโหด เสียงโหดมาก แต่ก่อนนี่ท่อนี่อยู่กับผม แต่ว่าผมขี่ไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวชาวบ้านเขาจะว่า ผมก็เลยขายกินนะครับ
คันนี้สภาพถือว่า
ขายมาให้เข้าป่านี่แหละ
คันนี้สภาพถือว่าแทบจะสุดยอดแล้วครับของของของเฟรมโค้ง
อันนี้ภูมิใจนำเสนอใช่ไหมครับคันนี้
ครับคันนี้เฟรมเดี๋ยวก็สุดยอดเลยครับสภาพ
วันนี้นิ่งจริงๆครับ ผมผมเทียบกับคันของผมนะกิ๊บเลยครับตัวนี้
นี่ครับเครื่องคิด
ใน เอ็ม ดี สามสิบ นะครับ
ครับ
เลขคอเพียบนะครับ
หนึ่งเก้าเก้าแปดครับ
เก้าแปด ครับ ก็ เนี่ยครับเป็น อาณาจักร baja ก็ได้ว่าได้นะครับ ตั้งแต่คันนี้ไป ตั้งแต่คันนี้ไปเป็น baja หมดเลยนะ เป็น baja หมดเลย
อยู่ที่โออีกสี่คันครับ
อยู่ที่อูอีกสี่คัน แต่ว่าถามนี้กับบ่ขายดีบ่พี่เนี่ย
บ่ขายบ่ขาย
บ่ขายนะครับไม่ขายนะครับ
ลูกก็ลูกก็ชอบขี่เหมือนกันครับ
ลูกก็ชอบขี่นะครับ ลูก
ชายเรียนวิศวะหุ่นยนต์ที่บางมดกลับมาก็มาขี่กับพ่อ
เออ เออ เรียนวิศวะหุ่นยนต์นะครับ อ่าก็วันนี้ก็เชิญเชิญเชิญพี่อยู่ตรงนี้ อ่าวันนี้นะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณนะครับ พี่ยุทธนาพิลาคงเนาะ
ครับ
อ่า ยุทธนาพิลาคงนะครับวันนี้
ผ่านมาทางหนองคายก็มาแวะ
อ่าพาน้องคายก็มาแวะหาได้นะครับ
หาได้ครับท่าบ่อ
มาแวะขี่ได้บ่แวะขี่น้ำได้บ่
ครับ ได้ได้ครับ
ขี่ได้แต่ไม่ขายเนาะ
ครับ
อ๋อขี่ได้แต่ไม่ขายอะไรของแต่งขายบ่แยกขายบ่
ไม่ขายครับ <laughs> ยังอยู่สองห้อง
ไม่ขายนะไม่เหมือนครูเปานะครับ ผมนี่คันฮอดย่ามสุดมาขายกินเบิดครับพี่น้อง
เดี๋ยวเรามันรถเรามาหลายคันครับเก็บไว้
เออรถเรามันหลายคันนะครับแกบอกอย่างนี้นะครับ
ใช้ ชุดตาตียังอีกห้าชุดครับอยู่ในบ้าน
ตาตียังอยู่อีกห้าชุดในบ้านนะครับ
ครับตาโตอีกชุดหนึ่ง
นี่ก็เปลี่ยนนะครับ ใคร อยากได้ผลิตภัณฑ์ปลานิลนะครับ ก็ มาได้นะครับ ที่นี่แหละครับ บริเวณของเสียยุทธนะครับมาวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ช่องครูเปาเรารักรถวันนี้ สัญจรมาถึงอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับ มาเยี่ยมเยียนพี่เสียยุทธนะครับ วันนี้ ท่านให้โอกาสได้มาชมรถนะครับ เป็นรถที่ครูเปาชอบหมดเลยนะครับ แต่ว่าก็มีบางคันนะครับ เลือกมีได้บางคันเพราะว่ามีคือเล่าเบิร์ดสุขันบ่ได้หรอกครับ มันสิทุกพี่น้อง นะครับ ก็อาศัยว่ามามาดูตรงนี้เอานะครับ ก็ขอบคุณนะครับ พี่เสียยุทธนานะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ก็วันนี้เหมือนแกเหมือนเดิมครับ สโลแกนเรานะครับ อยู่ดีมีแหงนะครับ
อยู่ดีมีแหง
อ่าถูกหวยรวยเบอร์นะครับ อ่าก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ